It's more psychological too. Sex.
เออเราจะเล่นด่านแรกกันก่อนแล้วกัน
Come on, let's go.
This is where my
Let's go เขา Let's go ด้วย
โอ้โอ้ที่ที่ที่ไหนอ่ะ
Where am I?
รู้จัก
จะที่ไหน
As we can.
What happened?
Deep dark fantasy.
<laughs>
I just woke up in an incomprehensible place and find a collar with the inscription slave on my neck.
มัน ดาร์กแฟนตาซีนี่ ว่า
Not as for my ass to enemy here. โอ้
I just watched the Gachimuchi remix on YouTube, and now I'm here.
ถังน้ำเบ้าเหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้ ลุง มึงใครอะ
เรื่องไดฮาร์ดไอ้เหี้ย
ที่ได้ฮะ
อ๋อเหรอ
ลุงโคตรเฮียเลย
อ๋อเออใช่น้ำเบ้าแหละเหี้ยเพราะแม่งเขียนว่าฮอตโหลด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะ
แวนแวน
Three hundred bucks. Fisting is
เป็นใครอะ
for people to fulfill their
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่มีคำ
เออกี้มันถังข้างหลังไม่ใช่เหรอ
เออมันมีคนไล่อยู่
เฮ้ยคนหน้ากูนี่ใคร
มันจะพลิกโตรปะ
เดี๋ยวนะ
ไม่เน้นนี่ลี
ไอ้นี่ลีเฮ้ยกระจกไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ย
โคตรเยอะเลย
โอ้
<laughs> โคตรเยอะเลย
คาสุยะด้วย
โอ้โอ้โดนตีตูด
ไม่นะเสียวตัวแล้ว
หันมาหลังนี่มัน
อย่าตันอย่าตันขอร้องอย่าตันอย่าตัน โอ้โหข้างหน้ากูนี่ใครเนี่ย
อีแวน อีแวนที่ไม่ได้ใส่นี่ใช่ เจอีบอย
จะยินบอย เออ no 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 no
Fantasy.
กูไม่อยากระเบิดตูดของมึงไป โอ้โอ้ข้างหลังเลยโอ้ย
Just lube it up.
กระดาษ วาย
โคตรน่ากลัว
อ้าไม่อยากโดนแกระเบิดตูด กู กูไม่ โอ้นี่กระดาษกู โอ้ ไม่มีข้าวไอ้เย้ยเสียงคนน่า
หันหลัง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 
<laughs> What the fuck เย้ ไม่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 กูไม่อยากตาย
ตามมาอยู่บ่
โอ้ยยังตามอยู่ตามอยู่
ตามดุไอ้พาย ฮอตโลด
รอละ เพลงเปลี่ยนไป
คือมัน
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยเหี้ยตกใจ
เหี้ยตกใจ อุ้ยเอ้ยไอ้สัส เก็บไม่ได้เหรอ
เสียงตอนดื่มแล้วว่าวนึกว่าเด็กเป๊ปซี่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ย
เหี้ยตกใจเอ้ยเอาไปจากกู พี่โตเหี้ยพี่โตพี่โตพี่โต กูไม่ถูกใจสิ่งนี้เลยอะพี่โต
โตยังอยู่ที่ข้างหลังบ่ ไอ้สัตว์ล็อกเกอร์โคตรใหญ่เลยไอ้เหี้ย ห้องล็อกเกอร์แม่งใหญ่กว่าบ้านกูอีก กูไม่ค่อยมั่นใจเลยเพราะว่าจะไม่โดนอะไร
เฮ้ ยเฮ้ยมันมาไอ้เหี้ยกูโอ้ยตะดื้อ ไอ้เหี้ยมึงต้องเสียเงินซื้อสองร้อยสองร้อยซื้อเกมเอาร้านเลยเหี้ย เกมเหี้ยดีกว่ากูอุ้ย
นี่เขาเรียกเอาร้าน low budget
ถือว่าเจ็ด
หรือ low budget แค่ไหนก็ไม่เหี้ยขนาดนี้หรอกเว้ย มันไม่มีเอาร้านที่ไหนให้วิ่งมากินน้ำเบาหรอกนะ
ไม่นะ ไม่แต่กูใส่กางเกงไงตัวเดียวเนี่ย
ผมมึงเห็นเขาใส่กันอย่างอื่นเลยกูเห็นจะใส่เกงในตัวเดียวแต่ทุกคนเลย เป็นพี่แวนล่างดิฟดาร์กแฟนตาซี
ชักว่าวอะไรเงี้ย
ทำอะไรอะไม่ไม่ชอบเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเหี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 ้ย เปิดประตูเปิดประตู
ข้างในข้างในมีไม่ใช่เหรอ เยอะเลยนะ
เป็นหลบมุมห้องหลบมุมห้อง
สองอันเอง
ไม่มึงต้องเช่าว่าวใส่ถังแล้วแดกเองไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลย โคตรเหี้ยเลย
เหมือนที่มันทำอ่ะมันทำสดอะไรเงี้ยเมื่อกี้
เออ
เหี้ยอะไรนะ
เดี๋ยวแม่งหันมา
ไม่
โอ้โห
กูตกใจเลยเมื่อกี้ ไม่รู้ละไม่เห็นละไม่เห็นกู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 ละ เฮ้ยเขาโหลดเขาโหลดเขาโหลดไอ้เหี้ยอยู่นี่เอง Dungeon room โอเคโอเคโอเค
โอ้
dungeon room dungeon room
ไอห้องที่เข้ากี่วะหรือว่าห้องนู้นวะ
กูกูห้องห้องโอ้ยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีขอร้องขอร้องขอร้องขอห้องนั้นก่อนกูจำทางได้กูจำกูจำได้กูจำทางได้พระเจ้าช่วยแค่ดูกาชิโมชิรีมิกซ์ใน
เหลือเยอะอยู่
YouTube กูโดนจับอย่างนี้เลยวะเนี่ย
เสียงแบบนี้มันไม่ค่อยจะมั่นใจเลย
เอ้ยไปแล้วมั้ง
เอาวิ่งมาสี่ตัวพร้อมกันนี่เหี้ย
โอเคช่องห้องพี่แวนไหมวะเฮ้ยนั่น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 อย่าแดนนี่แดนนี่ลีไม่เชี่ยมันมันรอกูห้องนั้นเลยอะมาแดนนี่ลีมาเอาเอาภาพร้อนเหรอ
หายมั้งช่างแม่ง
ถึงละ ไอ้คอเลจมา
I collected all the mugs with white liquid and trophies hanging on the walls. Returning to the dungeon room, I saw Billy Harrington punish Van
ที่ดันเจียน
แวน ดาโฮม
Darkholme for disobedience and decided to join them.
โอ้โห
โอ้พระเจ้าช่วยโอ้พระเจ้า
Fucking slaves, get your ass back here! Fuck you!
ไอ้ยี่ขนตาสวยจังวะ
Hmm. Hmm. Hmm.